สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แม่ปุ๊กจะมาแนะนำวิธีการบ่มอะโวคาโดกันค่ะ อันนี้เป็นอะโวคาโดตัวอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์พื้นเมือง ถ้าพันธุ์นี้ถ้าสุกแล้วเนี่ย เปลือกก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ อันนี้คือจะสุกแล้ว แต่ถ้าเกิดบางลูกเนี่ยแก่มากๆ เปลือกก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงได้ แต่ว่าอันนี้คือจะยังไม่ใช่สุกนะคะ เพราะว่า เนื้อยังแก่อยู่เลย พันธุ์พื้นเมืองเปลือกเปลี่ยนสีแบบนี้ก็จะดูง่ายหน่อย แต่ถ้าเป็นแบบอื่นก็คือให้สังเกตที่ว่าลูกผลเริ่มนิ่มแล้วค่ะ เวลาเราใช้มือกด วิธีการใช้มือกดนะคะ เราจะไม่ใช้เล็บจิกลงไปอย่างนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการ ใช้อุ้งมือเราเนี่ยค่ะ ทั้ง5นิ้วเนี่ยค่ะ ค่อยๆบีบลงไปนิดหน่อยนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าน้องมีความนิ่ม จะมีคำแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับอะโวคาโดที่เราเพิ่งซื้อมา แล้วก็แกะออกมาจากกล่องกระดาษที่ทางร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าเขาส่งมาให้เราเนาะ เราแกะออกมาเสร็จนะคะ แล้วก็มาวางไว้อย่างนี้เลย แล้วจากนั้นอย่าแช่ตู้เย็นนะคะอะโวคาโดดิบห้ามแช่ตู้เย็นนะคะ เราจะต้องให้อะโวคาโดสุกก่อนนะคะ สุกสักประมาณ 70-80% ถึงนำไปแช่ตู้ได้ ถึงจะเก็บไว้กินนานๆได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเรานำไปแช่ตอนที่น้องยังเขียวๆแบบนี้ยังไม่สุกเลยเนี่ย แล้วเอามาบ่มทีหลังเนี่ยจะทำให้อะโวคาโดของเราช้ำเน่าแล้วก็ถึงจะสุกแต่ก็สุกแล้วมีรสขมก็จะไม่อร่อยนะคะ อันนี้แม่ปุ๊กจะแนะนำวิธีการบ่มง่ายๆเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็คือหาได้ในบ้านเรา ก็จะมี กล่องลังค่ะ ลังกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ ถ้าใครไม่มีกระดาษหนังสือพิมพ์ก็คือใช้แค่ลังกระดาษอย่างเดียวได้เลย แต่อันนี้คือเราจะปิดให้มิดชิดขึ้น จะใช้กระดาษตัวนี้ ในการรอง ใส่เข้าไปในลังนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาอะโวคาโดใส่เข้าไปในลังกระดาษ อันนี้จะเป็นพันธุ์ลูกยาวนะคะ พันธุ์พื้นเมืองเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นพันธุ์ลูกยาว แล้วก็พันธุ์พื้นเมืองต้นหลังบ้าน เนี่ยค่ะ เขียวๆอย่างนี้นะคะ ใส่ไว้ในลังประมาณ 2-3 วันค่ะ อะโวคาโดก็จะสุกเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดเราวางไว้ด้านนอกอย่างนี้นะคะ น้องจะใช้เวลาสุกประมาณ 1 สัปดาห์ ประมาณนี้ค่ะ 5 วัน 7 วันนะคะ กว่าเปลือกจะเริ่มเปลี่ยนสีเนาะ แต่ถ้าเกิดใช้วิธีนี้ก็คือประมาณ 2-3 วัน แต่ถ้าเป็นพันธุ์ลูกยาวตัวนี้นะคะ ให้สังเกตที่ ผิวเปลือกเนี่ยค่ะ จะนิ่มๆ นุ่มๆ ทั่วลูกละ อันนี้จะไม่เปลี่ยนสีนะคะ พันธุ์ลูกยาวนี่จะไม่เปลี่ยนสี จะมีความนิ่มมากขึ้นที่ตัวเปลือกตัวผิวนอกแค่นั้นเองค่ะ จากนั้นเอากระดาษปิดไว้เลยค่ะ ถ้าใครอยากให้สุกเร็วนะคะ ถ้าที่บ้านมีกล้วยนะ เป็นกล้วยหอมหรือว่ากล้วยน้ำว้าก็ได้ค่ะ ก็คือใส่เข้าไปในนี้ด้วยเลย จะใช้เป็นกล้วยเป็นแอปเปิลหรือว่าเป็นมะเขือเทศได้นะคะ เพราะว่าผลไม้เหล่านี้มันจะมีสารเขาเรียกว่าเอทิลีนนะคะ ที่จะช่วยให้อะโวคาโดของเราสุกเร็วขึ้น ใช้วิธีบ้านๆ หาอะไรทับฝากล่องไว้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวอีก 2 วันเรามาดูกันว่าอะโวคาโดจะเป็นยังไงบ้าง